ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาแม่ยายนงนะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 67 ลาวพัฒนาออก 215 092 ครับเลขล่างก็ออก 50เนาะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โชคผู้หมันบ่เนาะพี่น้องกับแม่ยายนงนะครับ เลขแม่ยายนงเข้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับพี่น้อง วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาแม่ยายนง เลขติดบนล่าง 943 มาเก่าพี่น้องเห็นบ่ครับเพิ่นเน้นให้29 36 47 48พี่น้อง เลขออก 92 เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะ ครับเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้านะพี่น้องเนาะ ครับเน้นถึกตัวนะพี่น้อง ครับผู้ใดกลับตัวไว้ก็สิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับลาวพัฒนาแม่ยายนงเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาเข้ามาใกล้ๆกันมากันพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่ 23นะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเลขติดบนล่างนะพี่น้องเนาะ ครับเลขติดบนล่าง เดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์ก่อน2 1 9นะครับ ครับ ครับเพื่อเบิ่งจับคู่ได้พี่น้อง จับคู่ 2 2 2 5 2 6 2 1 2 8 1 8ครับ 1 5 9 8 90นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ2 2 2 5 2 6 2 1 9 8พี่น้อง ครับ แถมตกกันนะพี่น้องเด้อ ครับแต่ว่ามันก็ออกกัน50นะพี่น้องเนาะ กันไว้ แม่มันว่ากันไว้นำจักหน่อยว่าซั่นเด้ <laughs> ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มใส่เบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อ ครับเด่น219เลขติดนะพี่น้อง22 25 26ตัวเน้น21 98ตัวเน้นพี่น้อง กัน95 50ยายนง 23/12/67พี่น้อง ครับอันนี้คือพ่อเพชรส่งมาให้ได้พี่น้องเด้อนี่ นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะที่ส่งมาให้ นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแม่ยายนางแม่ยายนง <laughs> หลายๆเนาะครับเนาะที่ให้แนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นเราอย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม